สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ มาอีกแล้ว <laughs> น้านิดชวนมาเลี้ยงแมงอีกแล้ว วันนี้มาดูมาดูแมงบ่อเดิมบ่ออนุบาล วันนี้คลิปนี้น้านิดจะแนะนำในเรื่องของการดูแลความสะอาดของอาหาร นะทุกครั้งที่เรา จะให้อาหารแมงเราต้องดูนะเพื่อนๆว่า เขาเล็กอยู่ไหม เขาอยู่ในวัยไหน หากตอนที่เขาเล็กอยู่เขากินอาหารไม่เยอะ เราอย่าไปให้อาหารจนล้นเลยนะ นี่นี่คือถ้าเกิดว่าให้อาหารขนาดนี้แล้วแมงเล็กอยู่นี่คือเยอะนะ อย่าไปให้เยอะ อาหารนี่สำคัญเลยค่ะ มันมี สิ่งแปลกปลอมปลอมปนมากับอาหาร เนื่องด้วยอาหารมันมีส่วนผสมหลายอย่างนะ กว่าที่จะเป็นถุงหนึ่งให้เรามาใช้เลี้ยงแมงเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างให้เราไปอ่านบนถุง นะซึ่งอาหารที่น้านิดใช้ มันจะมีส่วนผสมของข้าวโพด หนึ่งในนั้นคือข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ยสำคัญเลยน้านิดเคยเจอหนอน เจอหนอนในถาดอาหาร มันเป็นตัวเล็กๆเลย นะ เวลาเราเวลาจะเติมอาหาร ให้เพื่อนๆใช้มือเกลี่ย เกลี่ยดูแบบนี้ หนอนหนอนเล็กๆจะอยู่ด้านล่างเลยค่ะ เราจะเห็นเลย เนี่ยอันนี้ถามยาย ยายแกบอกเป็นหนอนข้าวโพด ซึ่งมีความเป็นไปได้สูง เพราะมันมีส่วนผสมของข้าวโพด มันน่าจะเป็นหนอนตัวเดียวกับที่เพื่อนๆเจอนะ หลายๆคนที่เข้ามาถามนะนี่เกี่ยวกับหนอนขน นาก็เพิ่งรู้จักจากเพื่อนนะว่ามันคือหนอนขน เอามาให้ยายดู ยายแกบอกมันเป็นหนอนข้าวโพด มันน่าจะเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ เวลาที่เราใส่อาหารเยอะในถาดอะเพื่อนๆ มันเกิดการหมักหมม เพราะว่าแมงกินไม่หมด หนอนข้าวโพดตัวเนี้ย จะอยู่ด้านล่างสุด ตอนที่เขาเล็กอยู่ เขายังไม่ไต่ออกมาจากถาดอาหารนะคะ เขาจะอยู่ด้านล่างเลย อาหารที่ทับถมเขาไว้อะ เขาจะค่อยๆกิน พอเขาค่อยๆโต เขาถึงจะไต่ออกมาจากถาดอาหาร ฉะนั้นก่อนที่เขาจะโต เราต้องคอยเช็ค นี่ เช็คอย่างนี้ อันนี้ใช้วิธีนี้ในการเช็ค เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้หนอนข้าวโพด หรือหนอนขนเนี่ย มาระบาดที่ฟาร์มน้านิด เนี่ย เกลี่ยดู ถ้าเราเจอมีหนอนตัวเล็กอยู่ข้างใน เราสรุปไว้ก่อนเลยว่าเป็นหนอนข้าวโพด อาจจะเป็นหนอนแมงวันก็ได้ถูกไหม แต่เราไม่ เราไม่สันนิษฐานแบบนั้น เราจะสันนิษฐานว่ามันคือหนอนข้าวโพด มันคือตัวอ่อนหนอนขน เราไม่อยากให้เกิดในบ่อ เราไม่อยากให้ขยายพันธุ์ ในนี้จะเอาไปแยกไว้ต่างหาก มีถุง ใส่อาหารพวกเนี้ยที่มีหนอนเก็บไว้ เอาไปให้ปลา แล้วก็ไปให้ไก่นะ เลี้ยงปลากับเลี้ยงไก่ด้วย ให้ปลาให้ไก่กิน ไม่ให้อยู่ในบ่อ ก็เทออกไปเลย แล้วก็ใส่อาหารใหม่ลงไป สิ่งที่เพื่อนๆต้องเฝ้าระวัง ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาหนอนขนระบาดในบ่อแล้วสร้างปัญหาให้กับแมงนะ ก็คือเนี่ยคอยเช็ค คอยเช็คในอาหาร ก่อนที่จะเติมอาหารใหม่ลงไป มีหนอนไหม ถ้ามีเททิ้ง ไม่ต้องไปเสียดาย นะ เสียดายมันจะสร้างความเสียหายให้กับฟาร์มเรา อาหาร อาหารอยู่ประมาณนี้นะนี่ยังไม่เติมนะ จะให้เขากินให้หมดก่อน การที่เราให้แมงกินอาหารให้หมด มันจะช่วยทำให้ ไอ้พวกหนอนข้าวโพดไม่ฟัก เนื่องจากอะไร คือหนอนข้าวโพด ถ้าอยู่บางๆแบบเนี้ย แมงจะเห็น แล้วแมงโตแบบเนี้ย นะ ตัวโตอย่างเงี้ย เขาจะกินหนอนข้าวโพดได้ เพราะหนอนข้าวโพดมันตัวเล็กมากเพื่อนๆ ตอนที่ออกมาใหม่ๆนะตัวเล็ก แล้วแมงชอบ เขาจะกินเก็บกินให้จนหมดเลย มันก็เป็นการกำจัดหนอนทางอ้อมด้วย แต่ถ้าหากว่า เราไม่เช็ค เราไม่เช็คถาดอาหาร แต่เราใช้วิธีเติมลงไปเลยเนี่ย พอเห็นใกล้จะหมดเราเติมลงไป ไอ้ตัวหนอนที่มันอยู่ข้างล่างอะค่ะ แมงเขาไม่เห็น เติมอาหารให้ข้างบน เขาก็จะกินอยู่แต่ข้างบน หนอนข้างล่างก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโต โตขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งไต่ออกมาจากอาหารแล้วลงไปในบ่อ ซึ่งพอแมงโต เอ้ยไม่ถูกไม่ถูก <laughs> ซึ่งพอหนอนโตนะ แมงจะไม่กินหนอนโตแล้วค่ะ หนอนโตมันเริ่มมีขน แมงจะไม่ชอบ นะ แต่ตอนเล็กหนอน หนอนเล็กๆพวกเนี้ย มันยังไม่มีขน แมงชอบกินง่าย อ่า นี่คือสิ่งที่เพิ่มเติม แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเฝ้าระวังกันในบ่อ นะ ความสะอาดของอาหารนี่สำคัญเลยนะคะ นะ ฝาก ฝากไว้ ให้กับเพื่อนๆคอยสังเกต ถ้าไม่อยากให้หนอนพวกนี้ระบาด หรือว่าไม่อยากให้สร้างปัญหาใดๆ แมงเราก็สุขภาพดี นะ แข็งแรง รสชาติอร่อย เก็บผลิตผลได้เต็มที่นะ ไปสังเกตกันค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจากคลิปนี้สวัสดีค่ะ